ดเอาเด้อพี่น้องนะ
เฮ้ย
อืม วางขายก็มีเนาะ
เปิด
อืม ยังไงบ่สดคือเอาบ่
เฮ้ย สดเดี๋ยวนี้
อืม อืม เป็นยังไง นี่ครับ เขยลาวเบอร์สองมันมาแล้วครับนี่ว่าที่เขยลาวครับนี่ นี่นี่นี่ก็นี่ก็โสดเด้
เบอร์สาม เดี๋ยวอะไร
นี่ก็โสด เออนี่ก็โสดนี่ก็โสดเด้นี่ เออ สวัสดีครับเขยลาวคนผมครับพี่น้อง วันนี้มีพี่น้องมายามครับน้อง
สวัสดีครับ
น้องเขาเรียกครับสบายดีตัว
สวัสดีครับ สบายดีอันนั้น
สวัสดีครับ
นี่
น้องไผ่
อันนี้น้องไผ่นะครับ นี่ครับนี่แนวตอด
เลี้ยงทรง
ก่อนซึนสีเมื่อครับ
กับเหล้า
ซอยจุ ไก่
ผมไก่
อืม
อืมกล่องแบบสับเลย
เมนูนี้เลยคุณแกงหน่อใหม่ก็มี
แกงหน่อไม้
ใส่หมากพริกกันนะ
เอาน้ำเกลือไหม ไม้ เหนียว
เอาเอาหมอตัวนั้นเนอะ
ต้มไก่วะ
อืม จัดเต็มเลยมัน
จัดเต็มขนาดเหนือขึ้นหลายอ้าด โอ้
นั่นละกินโม
ของแถของแถ มะเขือคือเอาแบบคือเอาหลายอย่างกันนะ
เอาเผื่อคนมากหน่อยหน่อยหน่อย
โอ้ ต้มไก่บ้าน
ขวดต้องต่อยไว้
คือเอาไปหั่นเหนือ
ขวดอยู่วะ
ห้องยัง
มีน้ำขวดอยู่วะ
นี่เป็นซอยเนื้อเอาเนี้ย มันเป็นซอยเอาครับนี่พี่น้อง พิทักษ์พรหมวงศ์ สั่งตรงมาจากสปป.ลาวครับ แต่ว่ามันเป็นเชฟอยู่กรุงเทพได้พี่น้อง เป็นเอ่อเชฟเพชรยังก็โรตี กับปาท่องโก๋
เดี๋ยว
อันนี้ก็เมียเพิ่นครับนี่ ภรรยาหรือว่าภรรยาครับนี่ น้องใบ
ฮัลโหล
เมนูกันนี้ก็ซอยจุ ลาบเลือดพี่น้องต้มไก่ ต้มไก่บ้านนะครับ นี่ผักแกะ กับบรรยากาศ หลังฝนตกใหม่ๆพี่น้อง
อยากให้ยำแดงสกปรกเนาะ
อืม เจ้าเล็กอลิทายอยู่บน
มันหอดมันหูยากมันคือหยังอีก
เดี๋ยวให้เชฟมันทำงานก่อนพี่น้องแล้วจังวางกันอีกคืนนึงครับ นี่พี่น้องนี่ พายคิดีกว่าพันตับ หรือสามสิบขีดพันตับ รวมรวมมิตรรวมมิตร ขั้นแท้
จัดไปจัดไป
เนื้อ ตัวนี้สดแล้วเด้อพี่น้องนะ
อืม
อืม
เผ็ด
อืม
ของมากเลยอะ
มียังตัวนี้ก้อย
ก่อย ทำเป็นไทยครับดาบเลือด เอาบ่าวทักเราสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกแล้ว
มาเด้อมาเด้อหั่นได้บ่เนี่ย
เอา ว่างานพี่อายเฮ็ดอันนี้นะบ่าวเนี่ยเอา
ปูผานก่อนเอาใส่
อืม
บ้ามันก็
ตับหวาน ขันเทศหน้า
อืม เนื้อบ่บ่
เจ้าจะหน่อย
โอ้ลูกโดดลูกโดด
บาวค่ะ
บ่าวทักเราสิเฮ็ดคักเนาะ
เปิดเปิด
อืม จังไดบาดสดเกลือบ่
โอ้ย สดเดี๋ยวนี้
อืม อืม
อืม
เป็นยังไง เรียสอกเรียสอก
สุดยอดสุดยอด
เผ็ดเผ็ด หาแนวแก่อยู่
เจียวเจียวข่อยเอาไว้
กินเลย ปวดสมองหมด
นี่ แล้วแล้วพี่น้องนี่
เดี๋ยวนะเออเอาเลย
นี่ครับนี่ โอ้ประธาน
เดี๋ยวหัวหน้าเพิ่นเลี้ยงไป
อืมประธาน ประธานองค์กรนะครับนี่ โอ้โบเห็นดอกอาจารย์หนึ่งโบเห็นโบเห็น
อืมโรคไขล่ามันนี่
ห้องไผ่นี่
เกี่ยวนะ
โอ้เสียเก่งเออเสียเก่ง
อันนี้ก็ได้ บ่หัน บ่ได้เชื่อไม่เล็กหันไปก็คือ
อืม เอากิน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 เลย
เอาสอบมันบ่
บ่บ่แก้มไปเลยคืน
เอาสอบบ่
อืม
ใส่ตู้อีกตัวนึง
สวยจุแบ่งมันที่หลัง
เอาไปทั้งคุณเอาไปทั้งคุณนั่นตักไปเลย
อืม
นะที่รักตักไปทั้งคุณเลยเออตักเลย
โอ้ยแล้วก็บอกยุ่มเหมือนเนี่ย
แม่นยุ่งแล้วแก้วแม่นแล้วเลยเออ
อืม อืม สุดยอดสุดยอด
เอาหรือแบ่งเอา
แม่น เออ
ใส่บ่
อืม
เอาไปมันเออเอาไป
บอกตาผมยังตา
เดี๋ยวรอยังใส่แล้ว
ไม่ยังแบบ
เออ เขาแรง
อืม นี่ครับเสียเพิ่นก็ มานั่งกินน้ำเนี่ยมันนี่ เฮ็ดงานอย่างอื่น
สองทุ่ม
เลิก
แปดโมงถึงสองทุ่ม
โอ้ยคือดีจังเลยว่ะ
หาเงินคืนก่อน
อืม
บาด
ดีมื้อนี้น้องน้าบ่าวน้าไปน้องเมียมา มายามครับมาจากกรุงเทพ
มันเป็นมาแว
เพิ่นมาแวะนอนนำคืนหนึ่งรู้สึกเมื่อ ถึงสิกลับลาว นี่ อันนี้ก็ภรรยาของเพิ่นครับ <laughs> นี่ตั้งถือผ้าได้เอ่อ
นอนใช้
ตัวนี้ก็
บ่บ่บ่
เดือนหนึ่ง
จะเรียนแต่ตัวนี้เดียวเออ
เน้นเน้นแนวนี้ล่ะ
เออต้มไก่นั่นนี่กินแต่ต้ม
เออ
เออ
นี่หมูแล้วเขาว่า
เน้นแนวนี้ตัว โอ้ย
อืม
เอากินกินนี่เท่าเล็ก
เออนี่นี่
เอื้อยเพิ่นนี่ครับนี่
คุณผ่าน
นี่น้องไส้ลา
อืม
เป็นสิเมื่อบาน ก็ได้เลี้ยงเพิ่นเล็กๆน้อย
ตั้งไว้ให้เราหรอวะ
แล้วเสียว
ๆอย่าง อย่างบ่ถึง
อยู่ไสล่ะ นี่ถุงผ้าเจ้าติ จะเป็นหยัง
คุมในใจอยู่
เออ เออตั้งอีก
เออนั่นนาย
โอ้ยเบิ่งเด้อเด้อเป็นมันควงมันซะดง
อันเป็นเอาไปพนักงานนี่ยังดำดำ
ผ้าขี้ริ้วที่ว่าไปเนี่ยนี่ค่ะ
เออเอาไปเออโอ้
เออถือ
โอ้ย
ไปโดด
ไปเลย
เอากินกินกิน
เบิ่งแต่บักหานกินก๋วยเตี๋ยวก็ไปอยู่ขาน ตัวไปเนาะเฮ็ดตัวที
บ่ว่าบ่ายย่องเอิ้นบักนี่
แกกินไว้ไรล่ะ
เออ
บ้านนี้มันบ่แม่นเพราะว่า
นี่ครับ เขยลาวเบอร์สองมันมาแล้วครับนี่ว่าที่เขยลาวครับนี่อืม
โอ้ยว้าวไป
เอ้าเห็นว่าสิไปแต่งไปขอเขาอยู่
ลืมอีกแล้วว่า
อืม
อืม
น่ะ
เนี่ยได้ยินข่าวอยู่เด้อ
เอาบวงไม่เราเด้อ
นี่นี่นี่
โอ้
เอื้อนบ่วงบ่วงมาแม่นนี่ซ้อน
โอ้เฮงได้ข่อยเขยลาวข่อยก็ไปนั่นน่ะเด้อ
เออ
เอากินหน่อยกินกินเบิ่งเนี่ย
กินกินกิน
อันนี้ก็บ่หั่น
ที่ทางพวกหมูวงเนาะ
อันนี้
ส่วนอันตัดตั้งแต่อันเนี้ย
ยังไง
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ลาบลาบครับ
เออ
ลุยสายเปเลยนี่สายยาเอิน
ซื้อเป็นตัวหรือให้เข้าครัวมา
ถือเป็นตัวมา เอาก็มาซับเองนะ
นึกว่าให้เขาเฮ็ดให้มา
เพราะมันถัดทุงอย่างดี
อ๋อ
เห็นมาแล้ว
บ่ทางหารเขาก็อันนี้อยู่เด้
ครับให้
อืม
แม่นรู้สมแม่นให้เขาฝากให้มาแล้ว
แม่นครับ
นี่ครับ แต่ก่อนเราก็ ไปเที่ยวลาวกันนี่คนนี้จำได้ตัวครับเสียเก่งสายลุย
อืม ลุยเลย
ลุยไปตัวจีตัวเดียนนะ ค่าโรงแรมเท่าไรบอกเข้าไปสองแสนเท่าไร สองแสนสองสองแสนสามหมื่นกีบอ่ะ อืม ทีมเงินไทย สองร้อย
สองร้อย สองร้อย
จักเตียงเตียงครู นอนนอนเตียงครูอย่างดี
กินก๋วยเตี๋ยวกิน กินก๋วยเตี๋ยวกับกับอันละเมินเนาะถ้วยละเมินเนาะ
กินเฟือกัน
สี่สิบ
เท่าไหร่วะ
สี่หมื่นเท่าไหร่
สี่สิบพัน
สี่สิบพัน
สี่สิบห้า
สี่หมื่น
สี่หมื่น
อืม
สี่สิบพัน
สี่หมื่นนั่นน่ะเขาเอิ้นเอิ้น
แค่นั้นละ
ประมาณหกสิบบาทได้เลยตอนนั้นเนาะเขาว่าระหว่างหกสิบบาทเลยเนี่ย
สี่สิบห้า สี่หมื่น
เบียร์ตกขวดละห้าสิบห้า ปองปอง
อืม
สามหมื่นห้า
ปองอย่างห้าสิบห้า บ่เฉลี่ยเป็นเงินไทยห้าสิบห้าบาท
โอ้
ยิ้มหรือบ่
ไปห้างไปกินแต่อันเบียร์ปองเนาะ
กินน้ำแข็งกิน
ถ้าไปกินเบียร์ปอง
อยู่หันหนาวได้อยู่หมองเข้าไปก็เก่ง
สิบเอ็ดป่ะมันตื่นมา
สิบ สิบเอ็ดองศาคือตัวใดนี่แหละเหยียบพื้นจน
สิบเอ็ด สิบเอ็ดองศา
โอ้เมื่อปากซองอื้อ
ปากซ่อง เปิดประตูมาหลังหลังห้องมันเป็นพื้นกระเบื้องโอ้โห
เอ้าเฮา
กูตายกู
เขาเสิร์ฟน้ำน้ำอุ่นเนาะไม่ไม่น้ำเย็นใส่น้ำแข็งเนี่ยแต่เสิร์ฟน้ำอุ่นนะ
เล่ม เล่มโบจะมาน้ำอ่ะ
กูคนนึงแหละ
ไปไหนปากซอง
เนี่ยเล่มโบจะมาน้ำเศร้าอ่ะ
อืม
ปากช่องโคราช
ปากซ่องปากซ่อง
ปากซอง
ช่อง
ซองซองอีกสองปากซองปากซอง
เหมือนปากซองโคราชเด้ปากซองบุญ
ปากซอง
ช่องตัว
ปากซองเรื่องลาว
เล่มโบจะมาน้ำน้ำเศร้าอ่ะหนาวหลายผมว่าแล้ว
ไอ้ มองเข้าไปนะ
ไม่น้ำแข็ง
มันเมื่อยนะคือหอน
กินอะไรลองไหมอ่ะ
ไอ้ไอ้ทางไต่เนาะไต่มีเนาะ
กินน้ำแข็ง
ฮะ
กินน้ำแข็งกับ
นี่นี่นี่ก็นี่ก็โสดเด้
เบิดสามหมื่นบ่
นี่สุดยอดเลย
นี่ก็โสด
นี่ก็ซอส
เออนี่ก็โสด
เออโอ้ยลูกกันเลย
นี่ก็โสดเด้นี่ เออ
อ่ะ
เอาเบิ่งเอานี่
ที่รถ
แต่อยู่จะใส่ดู
นี่
ยังบ่บ่มีลูกบ่มีเมีย
เออ
คือกัน
นั่น
เอาบอกไงบ่เคยบ่เคยมีลูกมีเมียจักคนอยู่นี่
เฮ้ย
อืมอืมนี่บ่เคยเลยนี่
เขาสิเสือเขาสิเสือ
ลูกเขาบ่มีโสด อันนี้คือเรื่องจริงบ่ได้ตัวแต่ว่า
เอออีนี่บริตัวเออ
จังได๋ถามว่าเบิดดอกพี่น้องหาให้เราแน่ นี่หายเราแน่นี่
เอาสี่มายังเออสี่แล้ว
เอาก็สี่ไป
เออเจ้าสิ
นี่
แต่ละคนไหนมันสิสี่จังได๋เนาะ
สีมันต้องขี่รถไฟเลยสีต้องขี่นะ
เออเอานี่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 
เออ
นี่ หายเราแน่นี่
เนี่ย
ปิดคลิปที่จะร่วมแล้ว
นะครับงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาครับพี่น้องนี่ เรียบร้อยแล้วครับนี่ เดี๋ยวเธอเสียเก่งมัน
เหมือนเดิมครับ
เอาพี่คลิป
น้องน้องซาลาบ่
ใช่แล้วครับ
งาน
บ่เฮาไปพอจะน้องสาวแต่ว่าว่าน้องสาว
ไป
เที่ยวไปอำนาจอันนี้เนาะ
นิดน้อยเอื่อยมันดี
เออ
เอื้อยผม
อืม
แต่ว่า
ครับ
น้องคนไหนว่าเขาบ่เคยเห็นตัวไง
คลิปนี้ครับมีไรครับเป็นคลิปมานั่งกินข้าวแลงนำกันครับ
แต่ว่าเขาถามว่าต้นโทรไป
พี่ไอ้ายครับน้ำบ่าว กับหมู เอาพี่คลิปไอ้นะ
เป็นบ่เป็น
ว่าจังไงล่ะ
<laughs>
ผมยังไงครับขอกล่าวคำว่า
สบายดี
เฮ้ย
<laughs>
นี่ ครับ <laughs>